คำถามนะครับอาจารย์ครับ อย่างความสุขเนี่ยอยู่กับเราเนี่ยมันแป๊บเดียว แต่ความทุกข์เนี่ยพอเกิดแล้วมันอยู่กับเรานาน เราบริหารจัดการเรื่องนี้ยังไงอะครับ
จริงๆมันอยู่ไม่นานหรอก มันอยู่มันเกิดดับหมด สุขก็เกิดแป๊บเดียวดับทุกข์ก็เกิดแป๊บเดียวดับ แต่ปัญหามันอยู่ที่ว่าเราโฟกัสอะไรมากกว่ากัน เรามักจะโฟกัสความทุกข์มากกว่าโฟกัสความสุข เพราะความสุขมันเป็นความสบายไง เราเลยใช้ไปด้วยความเพลิดเพลินมันเพลินไหลไปตามอารมณ์แต่ไอ้ความทุกข์เนี่ยมันไม่สบายไง เวลาเราอยู่ในที่ที่มันไม่สบายเรารู้สึกว่ามันนานไหม นานโคตรเลยเบื่อมากเลยที่ที่กูอยากจะไปมันไม่หมดเวลาสักทีนึงวะเนี่ยความทุกข์ไงมันเลยนานแต่ความสุขทำไมหมดเวลาเร็วจังเลยแต่ความเป็นจริงระยะเวลาเท่ากัน ไม่ได้ไปไหนเลยสมมุติ1 ชั่วโมงเราฟังคนคนหนึ่งพูด โดยที่ไม่น่าฟังเลยอ่ะ มันอยากจะเดินออกจากห้องไหมมันรู้สึกเบื่อหน่ายไปหมดมันรู้สึกทำไมไอ้นี่พูดไม่หมดสักทีนึงว่าแค่ชั่วโมงเดียวแต่ในขณะที่คนหนึ่งพูดชั่วโมงนึงเหมือนกันแต่พูดตลกโปกฮาสนุกมากเลยแล้วเรามีความสุขกับการฟังนั้นปรากฏว่าพอเวลา1 ชั่วโมงหมดอุ้ยทำไมเวลาผ่านไปเร็วจังวะหมดเวลาแล้วแต่ความเป็นจริง1 ชั่วโมงเท่ากันไหม1 ชั่วโมงเท่ากันแสดงว่าสุขทุกข์มันอยู่ที่เราเข้าไปยึดมั่นถือมั่นในมัน เรามีตัณหาคือความอยากอยากอะไรอยากที่จะไม่ทุกข์ในเรื่องนี้เมื่อมีความอยากเราก็ยึดมันเมื่อมันยึด แล้วมันไม่เป็นไปตามความต้องการของเราทีนี้มันก็ทุกข์ใจหนักขึ้นหนักขึ้นหนักขึ้น เราอยากสุขแต่มันดันไม่สุขสิทีนี้ความทุกข์ร้อนใจก็ยิ่งเกิดขึ้นมากขึ้นอีกสุดท้ายเราก็ไปยึดไอ้ความทุกข์นั้นมาเป็นของเรา ความทุกข์มันก็เลยรู้สึกว่านานแต่ความเป็นจริงมันเท่ากัน ทีนี้มันอยู่ที่ว่าเราไปจับโฟกัสอะไร ยิ่งเราจับโฟกัสความทุกข์มากไม่ยอมละทิ้งความทุกข์นั้นออกจากใจเราก็ยิ่งกะว้ากังวลกังวลกวายวิธีการจัดการความทุกข์ดีที่สุดคืออะไรยอมรับมัน ยอมรับไปตามความเป็นจริงว่าเนี่ยมันเป็นของมันแบบนี้อย่าไปบังคับให้มันเปลี่ยน เช่นเราทุกข์เพราะลูกลูกไม่ยอมทำตามความต้องการของเราเราก็พยายามจะเปลี่ยนมันอยู่นั่นน่ะทำไมมึงไม่ทำแบบนี้ว่าทำไมไม่เป็นแบบนั้นวะแล้วเราก็เริ่มเกิดความทุกข์ใจว่าทำไมลูกไม่ได้ดั่งใจเรา เปลี่ยนใหม่ วิธีการคืออะไร บอกลูกแนะนำลูกสอนลูกแล้วแต่ลูกไม่ฟังยังดื้อด้านเหมือนเดิมงั้นเราวางใจแล้วกันว่าลูกเป็นแบบนี้แต่เราจะไม่ปล่อยวางในการที่จะสอนลูกเราจะยังคงสอนลูกต่อไปให้ลูกเนี่ยเป็นคนดีแต่จะไม่ยึดมั่นถือมั่นว่าลูกต้องดีหรือไม่ดี เพราะเราไม่สามารถบังคับให้เขาเปลี่ยนแปลงไปตามความต้องการของเราได้ เพราะฉะนั้นวิธีการกำจัดทุกข์ที่ที่สุดคือยอมรับมันไปตามความเป็นจริงอย่าไปทุกข์ร้อนกับมัน เพราะเราไม่สามารถแก้ไขอะไรได้ตถาตา มันเป็นของมันเช่นนั้นเอง ดังนั้นถ้าเรายอมรับว่ามันเป็นของมันเช่นนั้นเอง เราจะไม่ทุกข์ร้อนเพราะมัน อย่างถ้าอาจารย์ทุกข์ร้อนเพราะว่าคนเกลียดอาจารย์ทั้งประเทศ แล้วอาจารย์พยายามจะให้ทุกคนมาชอบอาจารย์มารักอาจารย์ เราคิดว่าอาจารย์จะทุกข์ไหม ทุกข์การอาจารย์โลกโดยการสอนธรรมะทั้งประเทศเนี่ยจะทำยากมากลำบากมากเพราะอะไรอาจารย์ไปด้วยความทุกข์ร้อนตลอดเวลา ไม่มีความสุขอะแต่ถ้าอาจารย์เปลี่ยนใหม่ยอมรับว่าทุกคนเกลียดอาจารย์ยอมรับเลยว่าทุกคนเกลียดแล้วไม่ต้องไปพยายามเปลี่ยนเขาแต่เรากลับมาเปลี่ยนที่ตัวเราเองเปลี่ยนอะไรเปลี่ยนใจเราจากเขาเกลียดเราเราเกลียดมันกลับงั้นเปลี่ยนใหม่เขาเกลียดเราเราไม่เกลียดเขากลับแล้วกันถึงแก่ความเมตตาเอ็นดูกรุณาเกื้อกูลแก่เขาปรารถนาดีกับเขาในทุกๆอย่างเปลี่ยนจากอกุศลให้เป็นกุศล จากเดิมเราไปมีความโฟกัสที่ความทุกข์ว่าทำไมทุกข์มันต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เราเปลี่ยนใจใหม่ ทุกข์ก็เป็นของมันเช่นนั้นเองเดี๋ยวมันก็ดับไปเราจะไปยึดมั่นถือมั่นในความทุกข์นั้นไปเพื่ออะไรสุดท้ายเดี๋ยวมันก็เสื่อม ถ้าเราพิจารณาไปตามความเป็นจริงว่าความทุกข์นี้เกิดขึ้นจากการที่เราเข้าไปยึดมั่นถือมั่นความทุกข์นี้เกิดจากภาษาที่มันเข้าไปกระทบแล้วเราไปปรุงแต่งมันให้มันมีมันเป็นไปตามความอยากของเรางั้นเราจะไม่ปรุงแต่งไปตามความอยากแล้วกันแต่เราจะปรุงแต่งไปตามความเป็นจริงคือเห็นว่ามันเกิดขึ้นตั้งอยู่เดี๋ยวก็ดับไปเราเห็นความเสื่อมสลายแตกทำลายของมันว่ามันมีความแปรปรวนเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาถ้าเราพิจารณาแบบนี้ไปในทางกุศลสุดท้ายแล้วไอ้ตัวความทุกข์เนี่ยจะตั้งอยู่ไม่ได้แล้วสุดท้ายก็จะดับไป เกิดอีกทำวิธีเดิมเดี๋ยวก็จะดับอีกเกิดอีกทำวิธีเดิมเดี๋ยวก็จะดับอีกสุดท้ายแล้วมันจะดับซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆสุดท้ายความทุกข์จะปรุงตัวขึ้นไม่ได้เพราะอะไรเรากำจัดมันตลอด เหมือนเวลาเรากำจัดศัตรูพืชถ้าเราตัดมันมันจะแตกไหม ตัดเดี๋ยวมันก็แตกถูกต้องไหมเพราะมันยังมีแสงมีน้ำตัดอีกแตกไหมแตกถ้าเราตัดสั้นที่สุดยังแตกไหมแตกวิธีการทำยังไงให้ไม่แตกตัดซ้ำๆเรื่อยๆจนกว่าจะถอนรากถอนโคนออกจากมันได้ เมื่อถอนรากถอนโคนออกหมดแล้ว มันจะยังแตกได้ไหม ไม่ได้แล้วเพราะอะไรมันไม่มีรากให้แตกอีกต่อไปเพราะฉะนั้นเวลากำจัดอะไรกำจัดเรื่อยๆซ้ำๆจนกว่ามันจะหมดจากกันไปสุดท้ายมันจะไม่เหลือให้เราต้องกำจัดเลยเพราะอะไรเราทำซ้ำๆจนเกิดความเคยชิน
คำถามนะครับอาจารย์ครับอย่าง